สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พบพ้อกันคือเก่าทางช่องอีหล่าพาม่วน ตามติดชีวิตหอพักพี่น้อง มื้อนี้สิมาใส่พุ่นพัก ไปเอา ไปเอาขี้แบ้มาเลยพี่น้อง พรวนดินก็
สบายดี สบายดีหมู่คู่เบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็ตามเก่าตามเคยพี่น้องเอ้ย
ลงหัวลงสวน
ปลูกผักไว้เก็บกินบัดปีใหม่ <laughs> มีตอน
ปีใหม่นี่คือสิบ่มีหยังแต่
ขออนุญาตในการสั่นนะพี่น้องบ่ได้เอาไม้บ่ได้เอาขากล้องลงมา จับสด
เอาขี้แบ้ใส่พี่น้อง มันหมดพุ่น
ว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วผัด คือเห็นผักสีงามๆพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากอัปเดตให้เบิ่ง อ่าสาวหอพักเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือเก่า เลิกการมาก็ เฮ็ดน้ำผักน้ำมีมื้อนี้แล้ว ผู้ซักเครื่องซักของมื้อนี้ลูกสาวเมื่อปะแล้วพี่น้องเอ้ย สาวแก้วเมื่อปะเลย ผักอัน ผักคะนี่ก็บ่ปงเนาะ แต่ค่ะอัน ปงออกมาแล้วใบมันหลายคันบ่สิดใหม่พี่น้องเอ้ย
ลิใหม่นะ
คันสิดใบมันออกมันก็ปงปงใหม่แล้ว บักเพชรเฮา
กำลัง
กำลังงามพี่น้อง
ปลูก
ผักก็กำลังงามฮะ
กะว่าสิบ่ได้ซื้อหมู่เลย
คือสิพอดีจะหน่อยผักของเฮียนแล้วนี่เมื่อปะมันก็ขี้ร้ายแล้ว
ขอ ขออนุญาตบาดคำ
อ่านี่ ผักกาดอัน ผักกาดหยังหมู่เขาเอิ้นนี่
กาดชอมดอก
ผักกาดซอมซอมให้มันเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ซองมันเป็นดอกแล้วเราก็สิเด็ดมัน งามงาม
ใส่ขี้ไก่นะคะ
นานนี่สิเบิดแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าคือคนแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าคือเจ้าของแล้ว ผักเฮานี่รับรับประกันว่าปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดสารเคมี
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยปีนี้ เฮาใส่แต่ฝุ่น
แดงมันว่าอยู่ปอดแห้งโพดจนบ่งามจักดีมัน
<laughs> เพราะว่ากินน้ำมันหลายแนวแล้วพี่น้องเอ้ยสารเคมีก็เลย
อ่า
ผักนี่บ่กินซะ ไปกินน้ำผู้อื่นซะ มันก็ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องก็งามส่ำนี้แหล้วพอได้เก็บ นี่
อยากงามกว่านี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่เร็ว
ผักกาดซอมเฮา อืองามกว่านี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่
เด็ดมือหนึ่งสอง
จวดแล้วเนาะ
เปื่อยแล้วแหละ
ผักบัวเฮาก็เลย นานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันอยากแห้งเฮาบ่บ่บ่อยากรดน้ำมันหลายปานใด กับฝุ่นมันบ่ทันบ่มีแน่ ก็เลยชวนกันไปเอาฝุ่นมาใส่มื้อนี้ เพราะว่าอัน ส่วนหลายหั้นนะเขาอีแม่เขาปลูกเขาก็บ่ได้สู้รดน้ำปานใดผักบัวบัดได้หัวแล้วหัวใหญ่หัวงามของเขาเจ้าน่ะก็เลยอยากใส่สูตรเขาเจ้าลองเบิ่ง คันเราปลูกแล้วรดเช้ารดแลง
มันสิบ่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีบ่แต่บัดนี้
สวดมนต์ข้ามปีอยู่ไส
บ่ได้ดอกติกินเบียร์ข้ามปีแค่นี้
ว่าแผนการว่าสิได้ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยแคนเซิลเลยเด้อไปเที่ยวนะยกเลิกแล้ว
ฉันเมษาเราไปแล้ว มื้อนี้วัมบัม
เป็นหยังจังยกเลิกวะติ พอดีว่าอยู่โรงเรียนนี่
ติดภารกิจ
มีอันงาน พี่น้องเอ้ย งานบุญแจกข้าวนำผู้หลักผู้ใหญ่ในโรงเรียนเท่านี้แหละ เพิ่นก็เคยให้ความอหย่างว่าเขาเอิ้นว่า
อบอุ่น
เออ
เมตตากรุณา
ตั้งแต่มาอยู่กับคือพ่อผู้หนึ่งหั้นนะเฮาก็เลยปะบ่ได้
เป็นแล้ว
ตะกี้เฮาเพิ่นวางแผนมาแต่หึงเด้เฮาเพิ่นบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดนะก็เลยว่าสิไปตอนช่วงปีใหม่ว่ะบัดนี้เพิ่นนั่นล่ะก็เลย โอกาสสุดท้ายเนาะเฮ็ดนำลาวก็เลยอยู่เฮ็ดบุญนำเพิ่น
แนวตักขี้แด่อยู่ใช่ปะ
บังเอิญพี่น้องเอ้ยก็เลยสงสัยบุญวาสนาบ่ฮอดหลวงพระบาง ตั้งใจว่าสิไปเที่ยวหลวงพระบางซะดอกอิหยังจนว่าเก็บเครื่องแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เครื่องสักของแล้วนะ
เก็บเครื่องเก็บของไว้เรียบร้อย
แต่ว่า
ถ้าแต่ฮอดมื้อไป
พอมือไปว่าไปทางไม่
อืม
โอ้ยตื่นได้ตลอดไปทาง
ใช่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 
เอาสิบอล
พี่น้องพี่น้องมีขี้เข็บขี้เข็บเล็บตีนเสียฟ้าเลขขี้เข็บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องบองเหล่ามานะแม่ตุน
มาเอาไปบ้องเหล่าช่วยเร็วเร็วไม่ใช่เลย
นี่นั่นแหละซักไว้ซักไว้เออ
นี่นี่ เอาไปบ้องเหล่าเห็นมันตายเนาะเอาเข้าอันขวดเหล่าเลย
อืม ขอกองแก้วขอกองแก้ว
ตัดหัวมันแน่
บอบอไปเอาอันนั้นมาใส่เอา
เอาขวดมาใส่แล้วจ้ะ
ขวดมาใส่เอาพี่น้องลองบ่
โจ๊ะโจ๊ะก่อนโจ๊ะคลิปก่อนโจ๊ะคลิปก่อน
เจาะคลิปก่อน <laughs> ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
จับได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปสิเอามาเอาแล้วเด้อ
ไปบ้องเหล่า
บ่เฮาสิเอาไปปล่อยพี่น้องเอ้ย
บอกว่าได้
เฮาสิเอาไปปล่อย
จับขี้เข็บเป็นๆเลยเนี่ย
เสียบกินแซ่บได้เขา
เขาถอดสินะ
ทอดกินแล้วแหละ
เออ ใครอยากลองบ่พี่น้องอาหารพิสดาร
ตะขาบ
นอนไม่ได้แล้วมะเร็งนะ
<laughs> ตาย
ใส่เมมันย่านพี่น้องอันนี้
กลัวแล้วมันต้องยาก
อ่าคนสักเครื่องงามเท่านั้นพี่น้อง
หมายพอดีตายได้กว่าอย่างคุยคุยเลยก็ห้องแล้วเนาะ
เป็นตาทายอ่ะ
พี่น้องอีเคฟพี่น้อง
มาเบิ่งใกล้ๆนะ
เลขเด็ดมื้อนี้ซื้อเบิดมีจ้องไว้พ่อมาละพ่อพี่น้อง
โอ้ยสงสัยสิได้ชื่อเลขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อีกแล้วเหล็กปลาก็เลยขี้เทียบอ่ะสิ
อ่ะมาอีกแล้วเอาเป็นว่าโจะคลิปไว้ซำนี้นะพี่น้องนะสิซักเครื่องแล้วมันนี่ผู้เต็มกระตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาเลย
ขออำลาพาจากเด้อขอมกขอบใจผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์ช่องของเฮาก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปครั้งต่อไปเด้อค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย